ชื่ออะไรครับ
ผมนายบอมครับ
อ่าไปครับ
ผมนายมาร์คครับ ผมไม่โดด <laughs> ผมอาร์มครับ
ผมลบครับ
ผมโมครับ
ฉายาครับโบ้นะครับ
โอ้ปักเจอ
ผมขอแก้ตัวครับ ผมโดดครับ
โอเคครับ หมายเลขที่หนึ่งนะครับ
น้องวางตรงนี้นะบอมมา
กี่เมตรด้วยกี่เมตร
สามเมตรครับสามเมตรสามเมตร
สามเมตร
คุณโดดได้สองเมตรครึ่ง
เอาเลยครับไป เอา
อุ้ยหมดไปสูงสูงสูง
โม นายมาร์คอะไรนายโว้ครับ
สูงร้อยสามห้าสูงร้อยสามห้านี้
ไปเลยครับ อ่า
มานี่สูงร้อยสามห้ากระโดดบอล
นายลบนายลบ ตูมนายครับ อะไรของเขาก็ไม่รู้ครับ ต่อไปครับ
สองเมตรครึ่งได้เว้ย
เอาใหม่ครับอะไรนะครับโชว์ท่าก่อนเจ็ดเอาเลย เอา
มามานะครับสองเมตรครับ
โอเคครับ
นี่เดินมาเค้กนะครับ
เออ
ลบนะครับลบลบลบ
อามครับ
อามครับ ไหนสองนิ้วแล้วโดด โอเคครับ
จบครับเฮ้ยรวมจบจบ
จบมารวมครับมันรวม จะทำอะไรครับ
แค่หู
อ๋อแกหู
จบครับจบ
จบครับโอเคครับ
จบ
จบแล้วครับ